สวัสดีค่ะ มาเจอกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ชวนมาทำเมนูน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้า อันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์จาก อี พี ก่อนหน้านี้ที่พาไปดูวิธีการคั่วแบบโบราณแบบปักใต้กันนะคะ วัตถุดิบถัดมาก็คือปลาย่าง เราสามารถใช้ปลาย่างได้ทุกชนิดที่มีติดครัวอยู่ค่ะ ถัดมาก็คือ กะปิที่นำไปย่างให้หอมนะคะ แล้วก็หัวหอมค่ะ เกลือชูรส มะนาวนะคะ เราไม่ใช้มะนาวเยอะนะคะ เมนูนี้แค่ลูกเดียวพอค่ะวันนี้ แล้วก็พริกสดค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกัน อย่างแรกเราจะทำการเด็ดพริกก่อนนะคะ ส่วนปริมาณของพริกแล้วแต่ความชอบนะคะ บ้านไหนชอบรสจัดก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ ต่อจากนั้นเราก็จะทำการตำพริกให้แหลกนะคะ พอพริกของเราเริ่มแหลก เราก็เติมเกลือและชูรสลงไปนะคะ บ้านพี่น้องท่านไหนเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่ทานชูรสสามารถตัดรสด้วยน้ำตาลได้นะคะ และเมื่อพริกเริ่มแหลกเราก็เติมหอมค่ะ เราจะโขลกหอมไปให้แหลกนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เติมปลาย่างลงไปค่ะ จัดการโขลกปลาย่างให้ละเอียดยิบเลยนะคะ จริงๆแล้วน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์สามารถทำได้หลายรูปแบบ บางบ้านอาจจะทำในรูปแบบของน้ำพริกลักษณะแห้ง หรือบางบ้านอาจจะทำลักษณะมีน้ำขลุกขลิกอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านหรือขึ้นอยู่กับผักเหนาะที่ใช้ในแต่ละครั้งด้วยนะคะ วันนี้พี่ขออนุญาตนำเสนอในแบบเติมน้ำนะคะ มีลักษณะขลุกขลิกเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะทุกอย่างละเอียดได้ที่เราก็เติมกะปิลงไป โขลกกะปิและทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นเราก็นำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ การตำน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบนี้ เราจะไม่ค่อยนิยมตำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้แหลกละเอียดนะคะ โดยมากเรามักจะตำแค่พอแหลกกันค่ะ แต่ถ้าพี่น้องบ้านไหนชอบแบบแหลกละเอียดยิบก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถตำต่อไปได้ นี่ค่ะ เริ่มได้ที่แล้ว ต่อจากนั้นเราก็จะนำมะนาวบีบลงไปนะคะ และลักษณะเด่นอีกอย่างของเมนูนี้ เราจะไม่ใช้น้ำมะนาวในปริมาณเยอะนะคะ เราจะไม่ให้รสชาติของน้ำพริกชนิดนี้ มีลักษณะเปรี้ยวโดดเกินไปจ้า ต่อจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ พี่น้องบ้านไหนชอบรสชาติแบบไหนสามารถตัดรสชาติตามชอบได้เลยจ้า ลักษณะน้ำพริกแบบนี้จะมีความหอมมันในตัวเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วขออนุญาตตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือภาษาใต้จะเรียกว่า น้ำฉุบเม็ดไทย พร้อมเสิร์ฟกับผักท้องถิ่นของทางใต้ที่ชื่อว่าลูกเนียงนกและหน่อเรียงจ้า บ้านพี่น้องท่านไหนพอจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ติดบ้านอยู่ ลองนำเมนูนี้ไปทำทานกันดูนะคะ สามารถปรับแต่งรสชาติได้ตามใจชอบของพี่น้องนะคะ ทำให้เรามีความหลากหลายด้านเมนูอาหารเพิ่มขึ้นจ้า ถ้านั้นวันนี้ คงต้องขอตัวลาไปกับเมนูน้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนแล้วนะคะ เมนูหน้าจะทำเมนูอะไรมาฝากกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ